หวัดดีเจ้าพวกแมว หันมาทักด้วย หวัดดีหวัดดีทุกคนหวัดดีหวัดดีหวัดดีนะ เอาละครับเรากลับมาอยู่กันในฟาร์ม slime ของเรากันต่อนะฮะใครหัวเราะเมื่อกี้ ผมได้ไปทำการฟาร์มนอกรอบมานิดหน่อยนะฮะได้ slime น้ำมา3ตัว ยังไม่ได้สร้างบ่อน้ำให้เขาแล้วก็ได้ slime พิเศษมาตัวหนึ่งฮะไม่แน่ใจว่ามันหายากหรือเปล่าไปดูกัน คือมันเป็นโซนเดียวกันกับ2ตัวนี้นะฮะที่ไปเจอเจ้าน้ำผึ้งกับเจ้าบูม slime เนี่ยตัวใหม่อยู่ตรงนี้ฮะ อาจจะมองไม่เห็นออกมาแล้วนี่ดู <laughs> และคูณ hunter slime นะครับผมเจอแค่ตัวเดียวเอง หายตัวได้ฮะ เห็นไหมเมื่อกี้ เป็น slime ที่หายตัวได้ นี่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 เหลือแต่ตากับปาก <laughs> เล่นด้วยเหรอฮะ แปลงมันเต็มนะฮะด้านนู้นก็เต็มด้านนู้นเนี่ยผมทำการเลี้ยงไก่เอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ไก่ในการไปให้ slime แมวตัวใหญ่ตรงนู้นนะฮะ ไก่มานี่ มา <laughs> โอเคโอเค ไปข้างบน2ตัวไปไหนมานี่ เอ้า มานี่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 18ตัวเฮ้ยมีมาอีกมาเยอะๆเลย เอามาอีกครับมาอีกมาอีก นู่นนู่นนู่นตัวใหญ่ตัวใหญ่เจ้าแมว มาฮะ ให้กุญแจหรือเปล่า สวัสดีเจ้าแมวโหต้องกระโดดข้ามไป แป๊บหนึ่งคูลดาวก่อน เตรียมตัว ใช้กี่ตัวเนี่ย ขอกุญแจหน่อย อ่ะฮะอ่ะฮะ ได้ยังได้ยังได้ยัง หมดแล้ว มันหมดแล้วเนี่ย เจ้าแมว โอ้โห มาอีกมาอีกมาอีก ไก่ไก่ไก่อันนี้ออกไป อันนี้ออกไปไก่มานี่ ได้แล้ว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 โอ้โหกว่าจะได้อะไรเนี่ย ไหนกุญแจ ได้อะไรเนี่ย ผลไม้ไม่เอา อุ้ยอุ้ย ได้อะไรไม่รู้ What อ๋อเราได้ที่วาร์ปเหรอ ได้ที่วาร์ปครับ อันนี้คือวาร์ปมาที่ไหนเนี่ย เฮ้ย slime น้ำพอดีเลย สรุปคือไม่ให้กุญแจ แต่เปิดประตูวาร์ปให้ อันนี้มานี่ มี slime อะไรบ้างแถวนี้ คือตรงไหนก็ไม่รู้ มันมีแต่ตัวเดิมๆอ่ะขอตัวใหม่ๆได้ไหมเพื่อนเพื่อนนายรู้จักเพื่อนคนอื่นที่ทำอาชีพอื่นไหม เฮ้ยมาชนหน้าด้วย <laughs> น่ารักจริงๆเลย สลามอะไรร้องเจี๊ยกเมื่อกี้ สลามหรือลิง สวัสดีสวัสดี อ๋อนี่ไงตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ยเรามีเชอร์รี่อยู่30ลูกอ่ะนายกินได้หรือเปล่า อ๋อมีไก่ด้วยนายก็กินไก่นี่โอเคได้เลยอย่างนั้น มีกุญแจไหมขอกุญแจหน่อย กุญแจกุญแจ กุญแจ โอ้โหไม่พอได้แล้ว เอ๊กุญแจ อ่ะฮะ โอเค โอ้ยเงินได้แค่10 บาทเองเหรอ ดูแผนที่แป๊บ เรากำลังมุ่งหน้ามาตรงนี้อ๋อมันเป็นเกาะเลยอะ ถึงว่าล่ะไม่มีทางออก กลับมาแล้วสวัสดีพวกนาย กลับบ้านก่อน ได้กุญแจมา1 อัน ผมจำได้ว่าตรงนี้มันมีอุ๊ย มันมีทางมาอยู่ไปเลยแล้วกันนะไม่ต้องกลับบ้าน ลุยต่อ ตามหา Slime ที่เรายังไม่เคยเจอ ได้บูสต์มาอีกอันนึง เล่นอะไรกันเนี่ยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยไปอัพ โหนี่ราคาดีนะเนี่ยถ้าเกิดเก็บไปแต่ที่บ้านมีเยอะแล้วไม่เป็นไร นี่มีประตูอยู่เปิดได้ไหม เปิด อ่ะฮะ นี่คือที่ไหน โอ้ เจ้าไก่เจ้าไก่เจ้าไก่มานี่ เชอรี่ปล่อยไปก่อน ผมควรจะทำสล็อตให้ว่างสักหนึ่งอันอ๋อนี่มันกลับมาทางเดิมนี่ อ๋อ แล้วก็มีตัวนี้อยู่ นี่ไง แล้ว แค่นี้นะ เป็นทางมาจากตรงนู้นแค่นี้เหรอ กินให้อิ่มกินให้อิ่มกินให้อิ่ม40 ตัว แกกินคนเดียวเลยนะเนี่ย ยังไม่อิ่มอีกวัด เอ้า ไม่ใช่กดผิดอันอันนี้ออกมานี่ <laughs> ตรงอันนี้ โอเคโอเค อิ่มสักที อันนี้ไม่นี่ก่อนอันนี้ไม่นี่ก่อน อ๋อที่วาร์ปอีกแล้วแสดงว่าถ้าเกิดเป็นแมวคือเป็นที่วาร์ป วาร์ปไปไหน นี่คือที่ไหนอ๋อตรงนี้ใกล้บ้านพอดี ตรงนี้คือตัดมาตรงนี้แต่จริงๆมันมีสะพานอยู่ตรงนู้นแต่เราไปก็ได้ แล้วก็มีเกาะอยู่ตรงนี้ด้วย เรามาที่เกาะก่อนดีไหม ไปได้หรือเปล่า ผมจำได้ว่าเจอตัวใหญ่แถวนี้แหละ ตัวหนึ่ง อ๋อนี่ไง fruit มีแค่อันนี้อันนี้มันแครอทมันไม่ fruit ต้องเก็บ fruit ก่อน40ไม่น่าจะพอ โอเคแป๊บหนึ่ง โอเค อิ่มแล้วได้อะไรเนี่ยกุญแจเย้โอ้โหเต็มไปหมดเลย พึ่งพึ่งพึ่ง น้ำผึ้งโอเค นี่อีกอันหนึ่ง ฮะ เรียบร้อย ได้กุญแจมาเราไปเปิดตรงนู้นนะฮะ ตรงนี้ดีไหมอ่ะ หรือว่าตรงนู้นดี <laughs> ลังเลอีกแล้ว ตรงนี้มันคือ โอ้ยมันคือโซนใหม่เลย ตรงนี้เลยแล้วกันนะ เปลี่ยนใจละ เปิดเลยครับเปิดเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร นี่คืออะไรเทพเจ้าแห่งสลามเหรอ ต้องใช้อะไรเปิด นี่คืออะไร <laughs> นี่คืออะไร ทำไมสีชมพูมันสว่างอันเดียวอันอื่นยังไม่สว่าง หรือว่าสีชมพูผมเลี้ยงได้ครบแล้ว มันคืออะไรเนี่ยตรงนี้ แต่ละอันไม่เหมือนกัน น่าจะไปเปิดตรงนู้นดีกว่าอีก นี่สลามสีฟ้า เหมือนเป็นเมืองโบราณนะฮะ โอ้ยเสียดายกุญแจมากเลย เจ้าตัวสีฟ้ากินผลไม้ ก็เอาไปเฉพาะเบอร์รี่กับโกโก้ฟรุตนะฮะ โอเค นี่มา เครื่องนี้มันเก็บสลามไว้ได้ไหม ไม่อยากเอาไปปนกับใครอะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมใช่นี่แหละ ฮะ นายให้กุญแจหรือเปล่า ขอกุญแจนะ กินไม่เยอะแฮะตัวนี้ กุญแจขอบคุณมาก ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ในถ้ำนะฮะถ้ำคริสตัล เป็นประตูสีทองด้วยนะ พื้นที่ต่อกัน เมื่อกี้ก็ต่อกันใช่ไหมแต่ว่าไปไม่ได้ฮะ มันติด มา เปิดได้ ขอเจอสลามตัวใหม่หน่อยพันใหม่หน่อย โอ้เฮ้ ดีใจดีใจ achievement My all my พวกนาย พวกนายพวกนาย ไอ้ข้างล่างนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร เดี๋ยว เอาฮัตบิดออก อย่ากิน โอ้ยเกือบ มันมีอีกอันนึงเมื่อกี้ ใครกินไปแล้วอ่ะ อ๋อหัวหอมฮะ บ่อน้ำนี่ไงตรงนี้มีสลามนี้อยู่ โอเค มีที่วาร์ปไหมขอวาร์ปกลับบ้านไปเก็บของหน่อยได้ไหม ของไม่เท่าไหร่ต้องการเอ้ยเกือบ ต้องการเอ้ยเฮ้ยเจอแล้วเดี๋ยวอันเนียนไปก่อน นี่คืออะไร และ slime อ้าว slime ติดกัมมันตภาพรังสี แต่ไม่ทำอะไรเรา พอรวมแล้วก็จะเป็นอันนี้รังสีออกมาโอ้ตาสีเขียวด้วยโอ้โหโอ้โหระเบิด เดี๋ยว ดูตาเขาครับ เฮ้ยตัวใหญ่อีกแล้ว กินผัก โอเคเจอ2ตัว มีที่ให้ไปอีกครับ ไม่ทำอันตรายเราแต่ว่าเราจะติด รังสี มีนับถอยหลัง กลับแล้วของมาเก็บก่อน โอเคฮะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ